สวัสดีครับ พบกับรายการ Sport Talk The Hero รายการกีฬาสำหรับเด็กและเยาวชนที่มาพร้อมกับความภาคภูมิใจของนักกีฬาทีมชาติไทย ที่ประสบความสำเร็จ และก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติมากมาย สมควรได้รับการเชิดชูเกียรติในฐานะฮีโร่นักกีฬา ซึ่งบุคคลเหล่านี้แหละครับ ที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆ และเยาวชน ในการที่จะพัฒนาฝีมือขึ้นมา จนก้าวเข้าสู่การเป็นนักกีฬาทีมชาติ และก็ประสบความสำเร็จเหมือนกับรุ่นพี่ที่สร้างเอาไว้ สัปดาห์นี้นะครับเราได้รับเกียรติจากสุดยอดนักกีฬาตะกร้อลอดห่วงหญิงทีมชาติไทย ซึ่งเธอคว้าแชมป์ในการแข่งขัน Kings Cup มาถึง 7 สมัย แน่นอนที่สุดนะครับนักกีฬาคนเก่งที่ผมกำลังพูดถึงอยู่ในขณะนี้ก็คือชวิศา รักษาชาติ ไปติดตามประวัติและเรื่องราวที่น่าสนใจของเธอได้ในช่วง Born to Be ครับ Born to Be สนับสนุนโดย น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด เซรั่มทองนัชชา สวยครบจบในขวดเดียว สลายฝ้าหน้าเนียนใส ทิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ พละศึกษาและกีฬา พัฒนาคนพัฒนาชาติ ตรีนิธิคาส ศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจร สวัสดีครับ ชวิศา รักษาชาติ ผมเชื่อว่าชื่อนี้เนี่ยถ้าใครเป็นแฟนกีฬาตะกร้อ แล้วก็เป็นตะกร้อลอดห่วงหญิงด้วยนะ ต้องรู้จักชื่อคนนี้เลย เพราะว่าเธอเป็นแชมป์คิงคัพหรือว่าจริงๆแล้วเป็นการแข่งขันระดับโลกเลยนะ Kings Cup เนี่ยเป็นแชมป์มา 7 สมัยแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมครับ ไม่ธรรมดาเลย ย้อนกลับไปนิดนึง แป้งเป็นคนจังหวัดอะไรฮะ
มหาสารคามค่ะ
ที่บ้านมีพี่น้องกี่คน
สองคนค่ะ
พี่สาวหรือน้องสาว
พี่สาวค่ะมีพี่สาว
เล่นตะกร้อไหม
ไม่ได้เล่นค่ะ ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ทำอะไรที่มหาสารคาม
ค้าขายค่ะอาชีพค้าขาย
เห็นบอกว่าเราเนี่ยตอนสมัยเด็กๆก็ชอบกีฬาชนิดนี้มาตั้งแต่แรกเลย โดยเฉพาะก่อนหน้านี้ไม่ได้เล่นกีฬาอย่างอื่นมาเลยเหรอ
ใช่ค่ะคือ มันกีฬานี้มันท้าทายมากกว่าค่ะ ได้สมาธิด้วย
ครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่ามันใช้ทักษะใช้เบสิกค่อนข้างสูงมาก
ใช่ใช่ค่ะ
ครับเริ่มเล่นตอนอายุเท่าไหร่
3 ขวบค่ะ
ใครเป็นครูคนแรกของแป้ง
อาจารย์มาริวันนาคสมบูรณ์ค่ะ
ท่านเห็นแววในตัวของแป้งอย่างไงถึงได้สร้างให้มาเป็นนักกีฬาตะกร้อลอดห่วง
ตอนนั้นหนูก็ ซ้อม ขยัน เหมือนเห็นพี่ๆเขาติดทีมชาติเนี้ยค่ะ เห็นพี่เขาเป็นไอดอลแรงจูงใจให้ตัวเองขยันซ้อมฝึกซ้อมมากขึ้นเนี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็เวลาพี่เขาไปแข่งกีฬาเยาวชนกีฬาแห่งชาติอาจารย์ก็จะพาหนูไปถือกระติกน้ำไปเก็บถือตะกร้ออย่างเงี้ยค่ะดูพี่เขาซ้อมใช่ค่ะเป็นประสบการณ์ให้กับเราอย่างเงี้ยค่ะ
ไปซึมซับไปซึมซับ ฮะ
ค่ะ แล้วทีนี้พอประมาณกีฬาเยาวชนแห่งชาติที่ สารคามค่ะ น่าจะเป็นปีแรกที่หนูได้แชมป์
ว้าว
ใช่ค่ะสารคาม
แล้วซ้อมอยู่กี่ปีซ้อมอยู่กี่ปีถึงได้ลงแข่งขัน
แข่งขันตอนม.2อะค่ะน่า
ครับ
ใช่ประมาณปี2 ปีอะค่ะ
ฮะรู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจค่ะ มีผู้ปกครองไปดูปู่ย่าพ่อแม่อย่างเงี้ยค่ะ
ขนกันไปทั้งครอบครัวเลย
ใช่ค่ะ เพราะว่าอยู่จังหวัดตัวเองด้วยอะค่ะ ใช่ ได้กำลังใจเยอะค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ให้การสนับสนุนกับแป้งในการเป็นนักกีฬามากน้อยขนาดไหน
สนับสนุนมากๆค่ะ ไม่เคยกีดกันเรื่องสิ่งที่เราชอบหรืออยากได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
สนับสนุนทุกอย่าง ขอให้ตั้งใจทำ
เคยคิดไหมครับว่าวันหนึ่งแป้งจะต้องก้าวขึ้นมาสู่การเป็นนักกีฬาทีมชาติไทย
หนูไม่เคยเลยค่ะ ไม่เคยคิดแต่ความฝันอะใช่ความฝันหนูอยากมาถึงจุดๆนี้ให้ได้
ไม่ได้ตั้งเป้า
เพราะทุกคนที่เป็นนักกีฬาเขาก็มีความฝันมาถึงที่มีธงติดหน้าอกเนี้ยค่ะ เราพยายามฝึกซ้อมฝึกฝน เรื่อยๆซ้อมวันหนึ่ง8 ชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างนั้นเลย
ใช่ค่ะ หลังเลิกเรียนบ่าย 3อย่างเงี้ยหนูต้องลงมาซ้อมและซ้อมถึง2
ครับ
ทุ่มแล้วกลับที่พัก ตื่นเช้ามาก็มาเรียน เวลาเสาร์อาทิตย์ก็2 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นทุกวันนี้ค่ะเสาร์อาทิตย์ใช่ค่ะ
อย่างนี้เลยนะฮะ
อาจารย์ไม่ค่อยปล่อยอย่างเงี้ยค่ะ ซ้อมหนักมากเลยค่ะช่วงนั้นใช่ค่ะ
ใช่ใช่พี่ตู่รู้เพราะเนื่องจากว่ากีฬาตะกร้อโดยเฉพาะลอดห่วงเนี่ยมันเป็นกีฬาที่ต้องอาศัยทักษะแล้วก็ความชำนาญสูงมาก
ใช่ ค่ะ
เอาละโอเคพอได้กีฬาเยาวชนแห่งชาติได้แชมป์ปีนั้นพัฒนาการแข่งขันไปยังไง
ค่ะ คือ จะมีรายการชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพค่ะ แล้วก็กีฬาแห่งชาติคือสองกีฬานี้คือเขาเอา ranking อะค่ะ
ครับ
ที่ มาคัดทีมชาติ1 ถึง 20 คน
ฮะ
มาคัดตัวหนูมาปีแรกตอนอายุ15 ปี
ครับ
มาคัดที่นี่อะค่ะที่กกทแล้วหนูติด1 ใน 8
ว้าว
ใช่ค่ะ แล้วทีนี้มันมีชินลงตะกร้อชินลงแล้วก็ตะกร้อลอดห่วงค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วหนูได้มาติดตะกร้อลอดห่วง ค่ะ แล้วหนูติดตอนนั้นตั้งแต่อายุ15เลยค่ะ ตอนนั้นยังเป็นตัวสำรองเลยค่ะ
ครับ
ใช่
อ่ะอธิบายให้กับคนดูฟังเพื่อเป็นความชัดเจนนิดหนึ่งว่า ตะกร้อลอดห่วงหนึ่งทีมมีกี่คน
หนึ่งทีมมี6 คนค่ะ
6 คนแล้ว6 คน จะมีเวลาในการเตะ ทั้งหมดเท่าไหร่
30 นาทีค่ะ
ทีนี้คะแนนของ ตะกร้อ ลอดห่วงสากล
ค่ะ
ก็คือมีทั้งหมด 8ท่าท่าละ 10คะแนน
8 ท่าใช่ ใช่ค่ะ
8ท่ามีอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่น
มีหน้าเท้าด้านนอกด้านเท้าด้านในแล้วก็เข่า
หน้าเท้า ครับ ครับ
ศีรษะ
ครับ
ไหล่
ครับ
หลังเท้าโค้งหลังค่ะ
ครับ การ ฝึกจนกระทั่งสามารถที่มาคัดทีมชาติและติดทีมชาติครั้งแรกตอนอายุ15ปีตอนนั้นน่ะเรามีความรู้สึกว่าเราเด็กเกินไปไหม
เด็กค่ะ คือ
ได้เรียนรู้อะไรบ้าง
จากรุ่นพี่ค่ะเข้ามาครั้งแรกก็ โหเราจะอยู่ยังไงเราจะทำยังไงเราจะทำได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ คือต้องดูรุ่นพี่ว่าเขาทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะพี่เขาก็สอนว่าทำอย่างงู้นอย่างนี้นะอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ แต่เท่าที่แข่งขันมาทั้งหมด Kings Cup หรือว่าชิงแชมป์โลก7ครั้งเนี่ยแป้งได้ลงเกือบแทบทุกครั้งเลย
ค่ะเป็นแค่ตัวสำรองตอนปีแรกค่ะแล้วก็ติดตัวจริงมาตลอดเลยค่ะ
ตอนอายุ15ปีตอนนั้นถือว่ายังเด็กมากใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เด็กค่ะ
นะครับ การที่เราจะเป็นนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จได้การที่เราเข้ามาสู่รั้วทีมชาติไทยแบบนี้เนี่ยแป้งคิดว่า เราต้องใช้ความ พยายามมากกว่าคนอื่นๆมากขนาดไหน
คือส่วนตัวหนูคิดว่าเรามาถึงจุดนี้แล้วอ่ะเราต้องรักษามาตรฐานของเราไว้ทีนี้เวลาเราไม่มีเพื่อนซ้อมหรือไม่มีคู่ซ้อมเราอยู่วิไลอย่างเงี้ยเราก็ไปซ้อมคนเดียวได้ซ้อมชนห่วงชนห่วงตลอดอย่างเงี้ยค่ะ ใช่แล้วก็
อ๋อครับ
ซ้อมทุกวันทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยค่ะอย่าขาดซ้อมมันจะได้ ทักษะเราจะไม่ได้หายอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับกำลังคุยสนุกเลยนะฮะเดี๋ยวขอพักสักครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้านะครับมาดูว่าสาวน้อยจากมหาสารคามคนนี้นะฮะทำยังไงถึงสามารถคว้าแชมป์คิงครับได้ถึง7สมัยซึ่งเป็นการแข่งขันระดับโลกทีเดียวสักครู่กลับมาคุยกันครับ
หนูว่ากีฬานี้มันท้าทายค่ะมันเวลาเราแข่งกับอีกทีมหนึ่งใครเข้าบ่อยสุดเนี้ยมันสนุกค่ะ มันเฮฮามันได้สมาธิด้วยค่ะ
Hall of Fame สนับสนุนโดย น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด เซรั่มทองนัชชาสวยครบจบในขวดเดียวสลายฝ้าหน้าเนียนใส ทิพยประกันภัยห่วงใยทุกชีวิตในสังคม มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติพละศึกษาและกีฬาพัฒนาคนพัฒนาชาติการกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย กลับมาติดตาม Sport Talk The Hero ในช่วงที่ 2 นะครับ ช่วง Hall of Fame เมื่อสักครู่นี้คุยกับแป้งชวิศารักษาชาติ นักกีฬาตะกร้อลอดห่วงทีมชาติไทย ซึ่งปัจจุบันนี้เธอก็กำลังเก็บตัวฝึกซ้อมอยู่
ค่ะ
เห็นบอกว่าการแข่งขันรายการที่ใกล้ที่สุดตอนนี้เลยเป็น Asian Indoor and Martial Arts Game
ใช่ค่ะ
ที่ไทยเป็นเจ้าภาพอยู่ตอนนี้เก็บตัวกันอยู่
ใช่ค่ะ
8 คน
ใช่ค่ะ
นะฮะ จะต้องเตรียมตัวลงแข่งขัน ซึ่งก็จะมีตัวจริง 6 คน
ใช่ค่ะ
ฝึกซ้อมเป็นไงบ้างตอนนี้
ตอนนี้ยังไม่ได้หนักเท่าไหร่ค่ะตอนนี้โค้ชยังไม่ได้
อืม
เน้นเท่าไหร่ค่ะ
ฮะ
ก็เล่นทักษะพื้นฐานไปก่อนนะคะใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับวันหนึ่งใช้เวลาในการฝึกซ้อมกี่ชั่วโมง
ช่วงเช้าก็จะเป็น9โมงเช้าถึงเที่ยงค่ะ
ครับ
แล้วก็ช่วงบ่ายก็จะเป็นบ่าย3โมงถึง6โมงเย็นค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้การฝึกซ้อมแต่ละวันเนี่ยมันก็จะมีโปรแกรมที่แตกต่างกัน ถามว่าโค้ชได้เน้นเรื่องของสมรรถภาพของร่างกายมากน้อยขนาดไหน เอาวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วยในการฝึกซ้อมอย่างไรบ้าง
การวิ่งค่ะการ ยืดเหยียดกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยใช่ค่ะ
Stretching อ่าฮะครับ
จะไปเน้นช่วงที่เราเวลาเราซ้อมทักษะการเล่นท่ามากกว่าค่ะแปะท่าใช่ค่ะอันไหนที่ลูกที่เราไม่ได้ลูกที่เราแบบไม่ค่อยเข้าอย่างเงี้ยไม่ค่อยถนัดอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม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 
อาจารย์ก็จะให้เสริมตรงนั้นใช่ค่ะ
ครับ
เน้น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 ท่าที่เราไม่ได้
ฮะ
ท่ายากอย่างเงี้ยค่ะ
ถามว่าการเป็นแชมป์ Kings Cup มา 7 สมัยเนี่ย มีครั้งไหนที่แป้งมีความรู้สึกว่าประทับใจที่สุดเลย
ครั้งที่อยู่ Terminal 21 ค่ะ
โคราชเลยนะฮะเกิดอะไรขึ้นที่นั่น
โคราชใช่ค่ะ ตอนนั้นคือ พ่อมั้งคะ
เหรอ
พ่อไปเชียร์
จากมหาสารคามตีรถขึ้นมาที่โคราชเลยนะ
มา ใช่ค่ะ โคราช แต่ก็ไม่ถึงว่าไกลเท่าไหร่แต่ว่าญาติอีกบางคนอ่ะเขาไม่คิดว่าจะได้มาอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มา
ครับครับ ฮะ
ปู่ก็มาแก่ๆค่ะ
<laughs>
ดีใจค่ะ
นะแล้วปีนั้นเราก็ได้แชมป์ด้วย ถูกไหมฮะ
ค่ะ
แน่นอนที่สุดมันมีความสมหวัง มันก็จะต้องมีปีที่เรามีความรู้สึกว่า เอ้ย เราเล่นไม่ออกเลยอ่ะ มันเคยมีบ้างไหมฮะ
ไม่มีค่ะ
ถามจริง
ไม่เคยผิดหวังเลยค่ะทุกแมตช์เพราะว่าทุกคนทำเต็มที่มากๆค่ะ
ครับ
ค่ะ
อะไรที่ทำให้แป้งมีความรู้สึกว่าแป้งถึงชอบกีฬาชนิดนี้แล้วก็เล่นมายาวนานได้ขนาดนี้
หนูว่ากีฬานี้มันท้าทายค่ะมันเวลาเราแข่งกับอีกทีมหนึ่งคือเวลาเราจับเวลาอย่างเงี้ยค่ะรอบชิงอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
เราจะได้จับเวลาพร้อมกันปุ๊บแล้วแข่งใครเข้าบ่อยสุดเงี้ยมันสนุกค่ะมันเฮฮามันได้สมาธิด้วยค่ะ
อ่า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 
มันเกิดการแข่งขันแบบ ท้าทายอะค่ะหนูก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน
เรื่องของความสัมพันธ์ในทีม
ค่ะ
อยากให้แป้งพูดถึงว่าเพื่อนร่วมทีมเนี่ยมีส่วนค่อนข้างมากเลยนะ
มีค่ะ
ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะมาก
แล้วถ้าสมมติว่ามีใครสักคนหนึ่งที่เกิด วันนั้นไม่ใช่วันของเขาอ่ะ แล้วเราแก้ปัญหาในทีมของเราอย่างไง
เราให้กำลังใจเขาค่ะไม่ต้องไปกังวลข้างสนามเลยไม่ต้องไปฟังใคร
อืม อืม อืม
เราทำแต้มของเราให้มันดีที่สุดได้แค่ไหนเอาแค่นั้น
ครับ
ค่ะ ผลจะออกมาเป็นยังไงก็ไม่เสียดายเพราะให้ตัวเองทำเต็มที่ที่สุด
ครับ
ค่ะช่วยพยุงกัน
โค้ชเขาได้ปลูกฝังความ เขาเรียกว่าความมีน้ำใจเป็นนักกีฬาให้กับทีมยังไงบ้าง
คืออย่าแย่งกัน
อย่าแย่งกัน
ใช่ค่ะขวาใครขวามัน
แปลว่าอะไรอย่าแย่งกัน
สมมติว่าลูกมาฝั่งขวาหนูเงี้ยหนูก็บอกปล่อยเอาอย่างเงี้ยก็จะได้รู้ว่าเทคนิคอย่างเงี้ยลูกมาเราจะได้ไม่แย่งกันอะไรเงี้ยค่ะ
ปล่อยเลย
ปล่อยเลยแล้วอย่าหวงลูกถ้าสมมติว่าลูกเราเตะไม่ได้เราเตะไม่เข้าเราก็ป้อนให้คนอื่นไปอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
อ๋ออย่าห่วงลูก
อย่าไปเตะใช่อย่าฝืน
อย่าฝืน อย่าคิดว่าแต่จะทำคะแนนอย่างเดียว
ใช่ใช่ค่ะแล้วเพราะว่าเราซ้อมเรารู
อ๋อ
้ ตำแหน่งกันอยู่แล้ว
ส่งเสียง
ใช่ค่ะคุยกันใช่ค่ะ
อืม เออพี่ถูกมองดูแล้วก็เป็นกีฬาที่ สนุกดีเหมือนกันนะ
แต่ คนอื่นอาจจะคิดว่าเออมันน่าเบื่อหรือเปล่าเตะอย่างเงี้ยแต่จริงๆอ่ะมันกดดันที่เวลาเราซ้อมเนี่ยค่ะ
อืม
มันเข้ายากมากนะคะถ้าคนอื่นเล่น
โอ้ใช่ อ่ะถ้างั้นช่วยบอกหน่อยสิฮะว่าไอ้ห่วง ความกว้างอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ
ความกว้างอยู่สอง
ประมาณ
ห่วง
เส้นผ่ารอบเส้นแต่ละห่วงมันจะมี3ห่วง
มันเท่ากันค่ะแต่ว่าความสูงอ่ะ4เมตร50ของผู้หญิง
นั่นน่ะ อ๋อสูงขึ้นมาจากพื้นเนี่ย4 เมตร50
ใช่ค่ะผู้ชาย4เมตร75
เขาสูงกว่าผู้หญิงนิดหน่อย
ใช่เส้นรอบวงก็2เมตร
2 เมตร
ใช่ค่ะ
แล้วเวลาเตะเนี่ยต้องอยู่ในวงหรือว่าเหยียบหรือว่าห้าม
เวลาเราเปิดทุกคนต้องออกนอกวงค่ะใช่ค่ะแล้วเวลาเราเตะเราอยู่ในวงก็ได้ค่ะ
ครับ แล้วเวลาเตะไปบางทีมันเตะแล้วมันไม่เข้าห่วงแต่มันชนห่วงทีนี้ห่วงแกว่งอ่ะ
ไม่เข้าเลยค่ะ
ทีนี้เดือดร้อนไหม
เดือดร้อนค่ะ
มีวิธีการแก้ปัญหายังไงในกรณีเจอปัญหาแบบนั้น
ถ้าห่วงเก่งก็เราหยุดก่อนเราเตะลูกมาทำให้ลูกเสียก่อนเรามาโยนใหม่แล้วเราก็
ครับ
แบบไล่หน้าทวนอย่างเงี้ยค่ะห้ามไล่ตามห่วงหน้าห่วงเวลาห่วงมาปุ๊บแล้วก็ยิงเข้าหน้าทวนนะคะไม่ใช่ตามห่วงไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่า อ่าก็จะทำให้ห่วงหยุดได้
ใช่เป็นเทคนิคหนึ่งค่ะที่หนูเล่น
ยากเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
ต้องอาศัยการฝึกซ้อมที่แบบสุดยอดเลยฮะ
ใช่ค่ะ
นะครับชีวิตการเป็นนักกีฬา ตะกร้อลอดห่วงสากลหญิงของแป้งเนี่ยแป้งเคยวางเป้าหมายไหมครับว่า เห็นนักกีฬาชายเขานี่เกือบ40บางคน50ยังเล่นทีมชาติได้
ค่ะ
อยากจะไปถึงตรงนั้นไหม
อยากค่ะ
ทำไงล่ะ
รักษามาตรฐานรักษาร่างกายตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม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 
ดูแลสุขภาพตัวเองค่ะ
ฮะ
ค่ะ
กำลังคุยสนุกเลยนะเดี๋ยวขอพักสักครู่หนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้านะครับมาดูว่าการแข่งขัน
ค่ะ ได้ค่ะ
Asian Indoor and Martial Arts Game ที่ไทยกำลังจะเป็นเจ้าภาพตอนนี้เธอเก็บตัวฝึกซ้อมอยู่นะครับรวมถึงเรื่องของการเรียนด้วยนักกีฬาที่ดีจะไม่ทิ้งการเรียนตอนนี้อยู่ปี 4 แล้วสักครู่กลับมาคุยกันครับ
กีฬาชนิดนี้นะคะคือทำรายได้ให้กับตัวเองครอบครัวค่ะก็อยากให้ สนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมกีฬาตะกร้อลอดห่วงของประเทศไทยด้วยนะคะ
To Beyond สนับสนุนโดย น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด เซรั่มทองนัชชา สวยครบจบในขวดเดียว สลายฝ้าหน้าเนียนใส ทิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติพละศึกษาและกีฬาพัฒนาคนพัฒนาชาติ Silver Sport by Eureka กลับมาติดตาม Sport Talk The Hero ในช่วงสุดท้ายนะครับ ช่วง To Beyond คุยกับแป้งแล้วผมมีความรู้สึกว่าชีวิตของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งจากมหาสารคามนะฮะ ที่ชอบกีฬาตะกร้อลอดห่วงมาตั้งแต่เด็กๆเลย
ค่ะ
แล้วก็พัฒนาฝีมือตัวเองขึ้นมาจนกระทั่งติดทีมชาติไทย แล้วก็เป็นแชมป์คิงคัพได้ถึง 7 สมัย แล้วล่าสุดก็ยังติดทีมชาติ เก็บตัวฝึกซ้อมสำหรับการแข่งขัน Asian Indoor and Martial Arts Games ที่ไทยเป็นเจ้าภาพ
ค่ะ
ทีนี้สิ่งหนึ่งที่แป้งพูดอยู่เสมอก็คือว่าเรื่องการเรียนเราก็ไม่ทิ้งเหมือนกัน
ค่ะ
เห็นบอกว่าตอนนี้กำลังเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ
วิทยาเขตมหาสารคาม
อยู่ปีไหนแล้วฮะ
ปี 4ค่ะ
ทำไมเลือกเรียนสาขานี้
เพราะเราเล่นกีฬาด้วยค่ะโดยตรงเลยคือก็เลยเข้ามาตามพี่ๆใช่ค่ะเพราะว่าทีมอยู่นี่ตรงนี้ค่ะแล้วก็เข้ามา
อ๋อ ฮะ ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็เราก็ได้โควต้านักกีฬาค่ะเรียนฟรีตลอดเลย
ว้าว
ค่ะจนจบ
จนจบเลยเรียนทั้งหมด
ใช่
5 ปี
ใช่ค่ะ
ฮะตอนนี้อยู่ปี 4 แล้ว
ใช่ค่ะ
ครับ เกรดเป็นไงบ้าง
ดีค่ะดี
เท่าไหร่
สามจุดขึ้นค่ะสามขึ้นค่ะ
เนี่ ย 3 up 3 up ทำไมถึงสามารถแบ่งเวลาเรียนกับเวลาฝึกซ้อมกีฬาได้จนผลการเรียนออกมาดีขนาดนี้
ใช่สาม หนูว่าเพื่อนก็มีส่วนเกี่ยวข้องค่ะ
ยังไงฮะ
เรื่องนี้ช่วย support ค่ะเวลาเราไปแข่งใช่ค่ะเพื่อนก็จะงานอันนี้นะตามด้วยนะเผื่อเพื่อนทำให้ได้บ้างก็ส่งให้ด้วย
เวลาที่เราไปแข่งใช่ เป็นงานกลุ่มเพื่อนก็จะทำให้เราก็มีหน้าที่ไป present
ใช่ใช่ค่ะส่วนมากก็จะเป็นงานกลุ่มใช่ค่ะ
<laughs> ทีนี้พี่ตุ๋ยจะถามอย่างเงี้ยฮะถามว่าถ้าสมมุติว่าเด็กและเยาวชน โดยเฉพาะเด็กผู้หญิงนะฮะสนใจกีฬาตะกร้อลอดห่วง จะต้องฝึกยังไงพัฒนาตัวเองยังไง ถึงจะสามารถก้าวเข้ามาแล้วก็ประสบความสำเร็จได้เหมือนที่แป้งทำขนาดนี้
อย่างแรกเลยใจรักอยากเล่นตะกร้ออย่างเงี้ยค่ะคือเราก็มาเข้าโรงเรียนที่เราที่มีแบบโควต้าตะกร้ออย่างเงี้ยค่ะมีโค้ชฝึกสอน
ฮะ
เราต้องซ้อมแบบสม่ำเสมออย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
มีวินัยตัวเองค่ะ
เห็นบอกว่าในภาคอีสานเนี่ยจะมีอยู่2จังหวัดเด่นๆก็คือมหาสารคามกับอุดร
ใช่ค่ะ
ทำไม2จังหวัดนี้ถึงได้เก่งตะกร้อลอดห่วงหญิง
เป็น อืมน้องๆเขาเก่งค่ะยกทีมเลย
ทั้งทีมเลยนะฮะ
ใช่ค่ะเป็นคู่แข่งกันมาตลอด
โดยเฉพาะที่อุดรเนี่ยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ปัจจุบันนี้ก็มาติดทีมชาติอยู่ทีมใดฮะ
ใช่ติดด้วยกันใช่ค่ะมีอุดรกับสารคามค่ะ
อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
ครับทีนี้ถ้าสมมติว่าถามว่าอย่างนี้ฮะถามว่าความใฝ่ฝันวันหนึ่งสำเร็จการศึกษาแล้วเราจะต้องออกไปทำหน้าที่เป็นครูพละศึกษา แล้วมันจะกระทบกระเทือนกับเวลาฝึกซ้อมการเก็บตัวมาแข่งขัน จะแบ่งเวลายากไหม
อันนี้ก็ต้องคุยกับทางโรงเรียน ว่าจะทำแบบไหน
จะส่งเสริมสนับสนุน
ใช่จะใช่ค่ะ
ในฐานะที่เราเป็นนักกีฬาทีมชาติขนาดไหน
ใช่ค่ะต้องมีผู้ช่วยโค้ชมีโค้ชมาช่วยเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าใจจริงของแป้งเองแป้งอยากเป็นครูไหม
อยากเป็นค่ะอยากสอนตะกร้อน้องๆอยากให้ ถ้า ในสิ่งที่เราชอบเนี่ยค่ะอยากให้น้องๆเป็นเหมือนเราจะได้มี
ครับ
รุ่นหลังด้วย
ฮะ
ขึ้นมาค่ะ
ครับแป้งมองอนาคตของกีฬาตะกร้อลอดห่วง หญิงทีมชาติไทยไว้ว่าอนาคตข้างหน้าสดใสไหมสำหรับกีฬาชนิดนี้
คือหนูว่ากีฬานี้มันไม่น่าจะมีตลอด
ไม่น่าจะมีตลอดหมายความว่าบางแมตช์การแข่งขัน
ใช่ค่ะ ใช่
บางรายการอย่างเช่น
ใช่ค่ะ
ซีเกม ก็ไม่มี
ค่ะ
แข่งนะ
ใช่ค่ะไม่รู้ว่ากีฬานี้จะอยู่ได้กับเราได้อีกนานแค่ไหนอะค่ะใช่
เราจะมี นะครับ
อยากให้ส่งเสริมตรงนี้ด้วย
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย แป้งมีอะไรจะบอกกับทาง คนที่เกี่ยวข้องว่าจริงๆแล้วกีฬาชนิดนี้เนี่ยมันเป็นกีฬาที่มีอนาคตแล้วก็อยากจะให้สนับสนุนส่งเสริมให้เด็กๆและเยาวชนมาเล่นกันเยอะๆชักชวนน้องๆได้
กีฬาชนิดนี้นะคะคือทุกคน ทำรายได้ให้กับตัวเองครอบครัวค่ะก็มีคนส่วนใหญ่ก็ อยากพัฒนาตัวเองในกีฬานี้ค่ะก็อยากให้ ผู้จัดการโค้ชผู้ฝึกสอนนะคะสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมกีฬาตะกร้อลอดห่วงของประเทศไทยด้วยนะคะ ค่ะ
นะฮะพี่ตู่เชื่อว่าจริงๆแล้วมีหลายฝ่ายที่กำลังผลักดัน
ค่ะ
ให้กีฬาชนิดนี้ ได้รับความสนใจจากผู้คนให้มากที่สุดเลยแล้วก็มีการผลักดันเพื่อให้สู่การแข่งขันระดับที่สูงขึ้นไปอีกนะฮะสุดท้ายนี้ทางรายการมีของที่เล็กๆน้อยๆนะครับที่จะมอบให้เป็นเสื้อสวยๆจากยูเรกานำไปสกรีนด้านหลังว่า
ค่ะ
Sport Talk The Hero หมายความว่าแป้งเป็นฮีโร่ในดวงใจของแฟนกีฬาชาวไทยทั้งประเทศเลยนะครับแล้วก็จะเป็นฮีโร่ในดวงใจของแฟนกีฬารายการเราด้วยนะครับเป็นสุภาพสตรี
ค่ะ
นะครับบางวันต้องไป สร้างสมรรถภาพร่างกายวิ่งตากแดดอันนี้ช่วยได้ดีมากเลย เซรั่มทองนัชชาเป็นเซรั่มที่สกัดจากสเต็มเซลล์ของดอกกุหลาบสีชมพูจากเกาหลีนะฮะแล้วก็ยังมี ส่วนผสมที่จะช่วยบำรุงผิวนะครับแล้วก็ช่วยลดกระช่วยลดฝ้า ให้หายดีเป็นปกติเลยวันนี้ทางรายการมอบให้นำไปใช้กันทั้งปีเลยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่สนใจอยากจะได้สินค้าตัวนี้ไปใช้ดีจริงๆนะฮะพี่ตู่ใช้ก่อนนอนแล้วก็ทุกเช้าเลยแล้วหน้าใสออกมาเป็นสีชมพูเลยนะวันนี้มอบให้กับน้องแป้งนะครับทั้งชุดเลยครับเอาไปใช้เลยนะฮะนะครับและอย่าลืมนะครับแล้วก็ถ้าได้เหรียญทองในการแข่งขันเราจะกลับมาพูดคุยกันวันนี้ต้องขอขอบคุณที่แป้งสละเวลาในการฝึกซ้อมนะครับวันนี้งดฝึกซ้อมวันหนึ่งเพื่อที่จะมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆและเยาวชนวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณมากๆครับเราจะติดตามผลงานของแป้งตลอดไปครับ
ค่ะ ผิวเนียนเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ขอขอบคุณ ชวิศารักษาชาติ สุดยอดนักตะกร้อลอดห่วงหญิงทีมชาติไทย เจ้าของแชมป์โลกตะกร้อคิงส์คัพ 7 สมัย ซึ่งได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติ และนำความสุขมาสู่แฟนกีฬาชาวไทยทั้งประเทศ สมควรได้รับการเชิดชูเกียรติประวัติ ในฐานะฮีโร่นักกีฬาของรายการ Sport Talk The Hero ซึ่งแฟนกีฬาชาวไทยจะคอยเป็นกำลังใจ และติดตามผลงานอันยอดเยี่ยมของฮีโร่นักกีฬาผู้นี้ตลอดไป ต้องยอมรับนะครับว่าอนาคตในการเป็นนักกีฬาตะกร้อลอดห่วงของน้องแป้งนั้นยังคงอีกยาวไกลนะครับ เธอจะยังสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติอีกมากมายเหลือเกิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแข่งขัน Asian Indoor and Martial Arts Game ที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพในปีนี้ เธอจะสร้างเหรียญทองให้กับทีมชาติไทยได้อย่างแน่นอน แต่ว่าน่าเสียดายนะครับ วันนี้เวลาหมดแล้วต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี น้ำมันพืชตราองุ่น เซรั่มทองนัชชา ทิพยประกันภัย มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทย สบู่สมุนไพรอิงออน พรีเมียร์ตะกร้อไทย ตรีนิตี้คาส ซิลเวอร์สปอร์ตบายยูเรกาและสถานที่ถ่ายทำพิพิธภัณฑ์กีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทย สำหรับแฟนๆ รายการที่ต้องการติดตามชมรายการย้อนหลังนะครับ สามารถที่จะเข้าไปกดไลค์และติดตามชมได้ทางแฟนเพจที่ปรากฏขึ้นหน้าจอขณะนี้นะครับ สัปดาห์หน้า เรายังมีนักกีฬาทีมชาติไทยอีกหลายคนที่จะเข้ามาพูดคุยกันในรายการ ลาไปก่อนนะครับ พบกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ทาง T-Sports Channel แห่งนี้ สวัสดีครับ
แข่งรอบแรกก็มีการผิดพลาดเหมือนเดิม <laughs> พี่เขาตื่นเต้น
อีกแล้ว
เขาก็ลงไปเขาเครียดเขาร้องไห้ครับเดี๋ยวรอดูผลก่อนอาจจะอยู่ที่2ก็ได้เพราะตอนนั้นเวียดนามเขาเล่นดี
ครับ
แต่จังหวะพลาดคะแนนผมก็เด้งขึ้นมาอยู่ที่1ทีนี้รอบ final ไม่พลาดแล้ว <laughs> ผมก็บอกว่าใจเย็นนะพี่รอบนี้ทำสมาธิดีๆ
ครับ
ถ้าเราพลาดแล้วเราหยุดก็จะจบเลยคือถ้าพลาดแล้วต้องเล่นเล่นไปเรื่อยๆอย่าหยุด
ครับ